ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์รักษ์ก็จะมาพาทุกท่านนะคะมาดูว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขในทักษาเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงของวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเอาละค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าในวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยมันจะตรงกับวันอาทิตย์เนาะซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นแรมสองค่ำนะคะเดือนสิบนะจะจะเป็นแรมสองค่ำเดือนสิบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยเขาออกวันอาทิตย์ตรงเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าจะเป็นตัวเด่นที่อาจารย์รักษณ์นะคะจะนำมาในเรื่องของการคำนวณทั้งหมดทีนี้ทุกครั้งเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเวลาลอตเตอรี่ออกวันอาทิตย์เนี่ยตัวเลขหนึ่งนะที่มันจะเป็นตัวเลขที่เรียกว่าเด่นเข้ามานะคะห้ามทิ้งห้าเด็ดขาดห้าเนี่ยนะคะจะเป็นตัวเลขที่เวลาออกวันอาทิตย์ที่ไรเข้ามาทุกทีเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นเลขคู่มิตรกันพอเลขห้ามา คู่ธาตุเขาตามมาตัวเลขคู่ธาตุเนี่ยคือเลขเจ็ดคือดาวเสาร์เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้นะคะของวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเลขที่จะเด่นๆอาจารย์รักษณ์จะให้เลขห้ากับเลขเจ็ดเด่นๆเลยนะคะส่วนตัวเลขที่จะตามมาอีกตัวหนึ่งสำหรับวันอาทิตย์นะคือเลขหกจะมีอิทธิพลนะคะซึ่งอาทิตย์กับหกเนี่ยก็ต้องบอกเลยคนที่รู้จักโหราศาสตร์รู้เลยคู่นี้เป็นคู่สมพลกันอีกตัวหนึ่งที่จะมาคือเลขสามนะคะก็เป็นคู่มิตรด้วยเช่นกันอันเนี้ยก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะน่าจะมาในวันที่หนึ่งตุลาคมสำหรับอีกตัวหนึ่งละเลยไม่ได้เลขศูนย์นะ เลขศูนย์เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ได้มาหลายแบบหลายครั้งแล้วนะแล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมาด้วยเช่นกันก็จะมีเลขห้าเลขเจ็ดเลขสามเลขศูนย์แล้วก็คือเลขของตัวเขาเองก็คือเลขหนึ่งนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะตัวเลขที่อาจารย์รักษณ์ชอบนะนะคะถ้าเวลาจับคู่กันอาจารย์รักษณ์จะชอบห้าหกชอบหกสามนะศูนย์เจ็ดนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ชอบแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเน้นสามตัวนะคะห้าเจ็ดสาม กับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะอันนี้ก็ก็จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่อาจารย์รักษณ์ชอบเป็นพิเศษค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของเลขทักษาว่าเอ๊ะมาอย่างไรนะคะแล้วก็ในวันที่หนึ่งเลขเหล่านี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ออกมานะคะถ้าจะเขียนเป็นตารางทักษานะคะก็จะเป็นเลขห้ากับเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์แล้วก็เลขสามค่ะนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราก็มาดูกันว่าตัวเลขในครั้งหน้าเป็นอย่างไรครั้งนี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีโชคลาภมีความร่ำรวยรับเงินรับทองรับทรัพย์รับโชคกันค่ะ